ถ้ามันบ่ได้แท้ๆก็จำเป็นต้อง เนี่ยเนาะ
จะอ้อมตามนี่ก็
ฮะ
ถ้าสื่อล่ำกัน
แม่นก็คือว่าเขาซื้อว่าที่ว่าซื้อเขาบ่ฮู้ว่าทางไหนมันอุกหรือมันเป่งเนาะ
นะอย่างกี้นะ
แล้วเข้าไปพิสูจน์ทราบแล้วมันเข้ามันได้
เขาก็มาแก้ไขอ่ะ
เขาก็เวลาผู้บังคับบัญชาถามเขาก็จะตอบไปได้ว่า มันเข้ามาได้แต่ครับ
มีหลักฐานละ
มีหลักฐาน
โอเค
คือว่าเข้ามาได้
ตามนั้น คือเปิ้นหันเนี้ย
ครับเพื่อนเพิ่งฮู้ว่าอ๋อมันเข้ามาได้นะครับ
โอเคครับก็ถือว่าคลิปนี้มีหลักฐานเรียบร้อยว่าพยายามทำ
เพราะว่ามัน
ตามแผนละ
ทราบเขาต้องเข้าไปพิสูจน์ทราบไหม
ครับ
ถ้าเขามานั่งขึ้นมโนไปเองเดี๋ยวมา
มีข้อโต้แย้งเนาะ
ไม่ขอแข่ง
เขาเถียงมาออกเขาเถียงมาได้
แต่ว่าใช่ เขาต้องมีหลักฐาน
โอเคครับอันนี้ถือว่า เขาได้ทำตามขั้นตอนละมันเจอปัญหาจริงๆครับ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติก่อนนี่ฮะ ตอนนี้ก็ยกให้ผู้ช่วยแก้วนะครับ พยายามชิดขอบไฟให้มากที่สุด แล้วก็
แต่อันนี้อาจจะลงเนาะช่วยเนาะ นี่ลงครับถ้ามันลงออกไปตรงเนี้ย
แล้วก็ไปได้ง่ายๆรถแมคโครไปได้ง่าย
เส้นนักกันนี่ เส้นเยอะจัง
คือเปิ้นได้หู้เหียว่านี่แหละมันเป็นแบบนี้แหละ
เข้ามันได้
ทำอันกับฮือมุดติ๊กติ๊ก
แต่อย่างเราจะได้พื้นที่ที่ตั้งนี่มันได้ข้างนอก
แม่นแม่น
มันไฟมันขึ้นแต่มัน
อันไหนมัน เลี่ยงเข้าไปตั้ง ไฟได้สัก20 เมตรก็ยังโอเคอยู่นะ
อ๋อครับผมก็ได้อยู่วันนี้ ตามไปซื้อ ครับ
โอเค ตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วครับว่าเขาจะพยายามหาพื้นที่ที่ คือแมคโครเข้าง่ายคนเข้าง่าย แล้วก็พยายามจะรักษาระยะ บ่ให้ห่างจากขอบ ไฟไหม้ มากนักนะฮะอาจจะอยู่30 เมตรเป็นตัวยืน บวกลบกับ5 เมตร10 เมตรก็ว่าไปนะฮะ ก็ถือว่าได้ ทดสอบทำตามแผน ตามพิกัดตามเส้นดำที่เดินมาแล้วก็เจอปัญหาแล้วครับว่ามันเข้ายากครับทั้งคนทั้ง อุปกรณ์ ตอนนี้หน้างานก็มอบให้ครับอันผู้ช่วยแล้วครับเป็นคนนำเส้นทางเลยครับอยากจะเอาห้องไปตั้งใดก็เข้าง่ายลุยเลยครับ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ประกบตั้งหลังว่า พิกัดมันห่างมันนักห่างน้อยบ่หือถ้ามันเกินออกนอกเส้นทางแล้วก็สามารถ กำหนดเส้นทางมาใหม่ได้ครับเป็นระยะระยะ ต้องใจวิธีนี้เลยครับทำอันนี้แผนบ่แล้วเสร็จแน่นอน ตอนนี้ ผู้ช่วยแก้วก็นำเป็นร่องไว้ก่อนนะฮะส่วนเจ้าหน้าที่ที่เหลือตามมาก็เคลียร์เส้นทาง ทำสัญลักษณ์ไว้ ด้านหลังตามเก็บรายละเอียดครับ
เขาตีไส้ได้ก่อน
ตีเข้ามาซ้ายแล้วครับ ผู้ช่วยครับตีลองหาเส้นทางตีเข้ามาซ้ายนะครับ เข้ามาละเข้ามาละ
ครับผม
โอเคเริ่มตีซ้ายละ นี่ฮะเส้นทางห้องน้ำตีเข้ามาทางซ้ายละ พอจืมแต่จืมนี่ พี่ชัย เฮ้ยเรา
หมูมีชื่อ <laughs> ได้ใส่
ฮะ เอาชื่อเขาจำมาได้นะ
สุวัสดิ์
สุวัฒน์นะครับ แหมชื่อเล่น
เบียร์ครับ
เบียร์นึกออกละเบียร์ <laughs> มันติดอยู่ในปากปะกันมันอยู่นะฮะเบียร์นะครับ ก็ ปะกันมันอยู่นะฮะ เส้นนี้ได้อยู่เนาะ อยู่ในไลน์อยู่เนาะ
ครับ
โอเค ผมก็พยายามเป็นตัวประสานให้นะฮะก็ ระหว่างหน่วยงานกับอันผู้ช่วย เขาจะได้แบบไหลไปด้วยกันได้น้อยนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางพิกัดตีมากไว้อยู่ แล้วก็ค่อนข้างจะเข้าง่ายอยู่นะ
ไปเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
นั่นปวดเที่ยวมากะ
ฮะ
ปวดเที่ยวมากะ
ไอ้หมูนั่นเพียวที่มันเพียวก้นเฮานี่กะ มาเพียวน้ำหน้าไปเลย
เอิ้นมาอย่างนั้นนะ
หมูไปหมู
เป็นยังเขานำไปก่อนครับ ไปเรื่อยๆครับ
คอน คอน หมูนั่นหมูนั่นอยู่ไหนล่ะ
ก็มี2ทีมครับทีมงาน เพียวมาแหมฟังหนึ่งก็เดี๋ยวคงจะประสานกันว่ามันจะไปบรรจบกันณจุดไหนนะฮะ
ไม่ถ้าเขาไปคัดดีๆมันกินสีนี่นะ
นี่นะ
ไม่เนี่ย ไข่เนียง ทาสีงามมา
ไม่มันกรอบหมดอะ ดู ไม่ เร็วแล้ว อันนี้ผมก็ตามผู้ช่วยแก้วมาก่อนเป็นแนวหน้าครับไปเคลียร์พื้นที่ก่อน ส่วนตั้งหลังบางห้องละมีหลายมือหลายมีด อันนี้ถ้ากำหนดเส้นทาง หลักๆได้ก็สบายแล้วฮะที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของแบ็คโฮ นำไปดำเนินการต่อ ทางซ้ายนี่ไปมันได้ครับผู้ช่วย
ตรงนั้นมาได้เอาเพลงว่าเลยครับ
อ๋อ นี่ครับ
คนที่ผมทุกวัด เดินอย่างเดียว
เห็นน้อยในอนาคตเส้นทางเรือที่จะเกิดขึ้นในหนองเลงซ้ายนะฮะ
แม่นมันได้ประโยชน์หลายอย่างนะ
นี่คือจะเป็นเส้นทางเห็นเส้นทางหนึ่งที่สามารถมาลาดตระเวนได้ครับก็ แล้วก็ชาวบ้านก็จะได้ใจ หากินหาปลา
เส้นทางจะได้เวลา
ไหนๆก็ ทำละก็ทำให้มันเป็นประโยชน์สำหรับการ ลาดตระเวนการเข้าถึงพื้นที่
น่าเกลียดนู่นหรอกตอนที่จักหนองใจนี่
แหละ
ไม่เดี๋ยวมามันพอหูเขาจักเขาหูแบบในปลาไข่เลยนะมัน จักที่ผมเคยหูจักเลย
มีใครเข้ากล้าเข้าอ๋อนี่ถ้านี่นะ
ครับ
มีน้ำนี่จบเลยเนี่ยนะ มีกับชาวบ้านนี่หากินนะ ที่เปิ่นมา หากินได้ บางคนจ้างให้เข้ามาก็ยังไม่ใครเข้าเลยนะ <laughs> เนี่ยถ้าพอลักษณะของความ ลกของ
585
ครับ
674
ไม่
4
214
2 1 4
3768
3 7 6 8โอ้กัด
กัดเกา
เก่าเลยอัน
กัดเกาก็เขาอยู่ข้างอยู่
อ๋ออยู่นึงอยู่นี่อยู่กะ ผมก็นึกว่าอันมูนี่ขึ้นมาเฟ่แล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปนี่นะถ้าว่ามูนี่ขึ้นมานี่เนาะสมมุติเนาะ หวยฮักตัดไปหาเลยนะ
อยู่ที่เกาอยู่
อ๋ออยู่ที่เก่าอยู่กะ พักไง
ไถ่บ่หัวไถ่พักไว้มั่ว เขาเลยติดกินข้าวตอนมาแล้วเอ้
<laughs> อ๋อตังปุ่นยังมันจะขยับเจ้า
ครับเขาอยู่ที่เกาอยู่
เดี๋ยวกับสวดไปหากันละกำเดียวนะ ตอนนี้ก็ใจนี่ฮะ การบุก เส้นทางลัด ทางไหนพอไปได้ก็ไปนะอันไหนบ่ได้ก็เบียง เพราะว่าผู้ช่วยแก้วเพิ่นก็มาสำรวจ หลายวันก็ตั้งแต่ไฟไหม้มาเพิ่นก็คงจะฮู้พื้นที่ไหนไหม้ถึงไหนนะเพิ่นจำเป็นต้องมาสำรวจครับเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงควายเพิ่นทำมาหากินในนี่เพิ่นจำเป็นต้องฮู้ในพื้นที่เพิ่นว่ามี ความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างจะได้พ่องนะเพิ่นก็ต้องมาเฝ้าสังเกตการณ์ นี่ฮะเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้เพิ่นมาช่วยเรื่องนี้ถูกต้องที่สุดแล้วฮะ
เป็นซาเป็น500 เมตรมั้งนะ
เนาะ
ที่ห้องได้ปัดนะ
ที่นี่นะ
โล่งแล้วเนาะ โอเคอ่ะเยี่ยมมาก
แอบเข้าที่หิมไฟไหม้ นั่นก็เซาะก้งมามันตก
อ่ะ
นั่นน่ะนี่เหรอเส้นแท็กปีเส้นกันนี่
โอเคครับนี่
มึงเอาอยากไปนี่มึงเอา
นี่ครับ โอ้เซฟพื้นที่ได้เยอะมาก
เนี่ย ไม่ละ
เยี่ยมมากเลยครับนี่ โอ้นี่เราเซฟพื้นที่ถ้ามันเรามาทางนี้นี่
มันไก่
ไก่
ไก่อยู่ครับ
มันไก่กับบ้าน
ครับ
แนว
ครับ
ไก่ล่ำ
ครับ แล้วก็ตรงกับเส้นแท็กที่เจ้าหน้าที่กำหนดมาด้วย
ได้เพียวจ้ะคนน่ะทำ500 เมตรคนน่ะ ย่างไปอย่างเดียว
หมูนั่นมาถึงนั่นเนาะ
หมูนั่นก็มาติดเกินแล้วนะ
เที่ยวมาแล้ว
เดี๋ยวเขาไปโจนบอกกับอันเปิดถ้าเปิดตัวกลาง
บ่ได้เท้าเดินเร็วกับถึงเขาอะ
ไปอันเขาก็ไปเลยกัน ไปจุ่มมันเลย
ครับจุ่ม
ไป
ห้ามหลงเลยนะ อันนี้แต่บ่หลงละ
โอ้นี่สุดยอด อันนี้คือมาเจอทางลงแล้วฮะถือว่า ต้องขอบคุณผู้ช่วยแก้วครับนี่ช่วยเซฟพื้นที่ได้เยอะเลยครับ ลัดมาฮะ
เขาไม่ได้เห็นน้ำเย็นมาเอาน้ำแข็งลงไปกองมาส่งลง โอ้โหนี่ก็เสือมาวะเนี่ย กุญแจนี่มันชื่อมันหัวมันเลิกนะ
อ่ะ
คำนี้เดินได้เที่ยว
ไปเดิน
ไก่อ่ะเป็น500 เมตรคนน่ะ
อันนี้อย่างนี้
พระของน้องน้ำ
อันนี้ตึกนี่กะ ใช่กะ
นี่กันไปทางเพศต่อกัน
เขาไปหาหมูเลยเนาะ
แล้วทำสัญลักษณ์ไว้หรือยังครับอ๋อ ปักไว้ด้วยเด้อ
เขาครบเหรอ
โอเคครับ ตั้งหลังน่าจะหมายเส้นทางไว้ให้แมคโครเรียบร้อยนะฮะ
วันแรกผมเดินด้วย
แต่ขากลับมาวันนั้นเดินปุ่นลัดปุ่น ปุ่นอุ๊บยันบอกมาตั้งเตาแล้วอุ๊บ
น่าออกกลางปุ่น หลอกทำของ
เข้ามาเนี่ยมันเข้าไปหาแนวดำแต่จะได้
ผมว่าอันตังปุ่นที่แบบขยับนี่ย้อนแบบมีคนนำทางนี่ <laughs> เลยว่ากล้าเสี่ยงนะ
แต่แฮกวันนั้นหมู่ผมก็เดินแล้วตามแล้ว
แหละ
แฮกเส้นนี่นะ
ครับ
ผมก็เดินตามแล้วแต่ว่าแผนมันจะมาตามมันก็
ก็น่าจะตามแท็กนี่แหละครับ เพราะว่าการวางแผนก็ น่าจะเน้นที่แท็กเป็นหลักแล้ว
ความแบบนั้น
อ้อมไปอ้อมไป
เอา เดี๋ยววะไปพุ่นวะ
นั่นเส้นนั่นมันเส้นไปออก ที่แยกมีไฟไหม้เขา
เอาพุ่นวะ
เส้นนี้ไปได้
ได้ครับครับเอาแยงพุ่นเลย
แล้วเพอขวาเขานี่มีไฟไหม้ก็เพอขวาเขานี่
คือขวาหมไหม
ไม่แหละโอเค
เดี๋ยวเขาแยงตีขวาไปเลยครับ
ฮะ
ตีขวาไปพุ่น
มีขวาไปแล้วล่ะ
ครับเพราะว่านี่มันจะย้อนไปที่เก่า
นี่ไปหาแนวไฟไหม้อีกลายนึง
ครับ
ตอนนี้พยายามตีเส้นโอบรอบแนวไฟไว้นะฮะ ถ้าเราไปเดินลัดกลางไฟไปนี่ไฟตั้งขวามือมันก็ยัง สามารถไปต่อได้เพราะฉะนั้นบล็อกทางขวาไว้ก่อนนะ
เหลือทำลายอะไรเยอะนี่
ตีมันไหม้เดี๋ยวนี้ประมาณกี่ไร่แล้วเนี่ย
พักได้แล้วครับ
บ่ถึงครับประมาณ 200-300 ไร่
พื้นที่นี่นี่800 ไร่อ่ะที่ โซนนี่
น่าจะ
โซนนี่ก็ได้ยินไปก็ว่า800 ไร่
โซน เฉพาะโซนของไส้ไก่ตีโอบรอบมานี่นะ
หมดเลยอะ แปลงอะ800 ไร่เป็นห้องเป็นแปลง
เป็นอย่างนี้แหละ
ครับแปลงเนี่ย
แปลงเหนือ
มันมีเห็นแปลงแปลงเนี่ยแปลงตั้งตกตำออกนะ
ถ้าเขาไปทางนี้นะ เขาสวนกับ มูปุ่นน่ะ เขาสวนต่างกันแล้ว
ตั้งปุ่นกับอ้อมตั้งนอกเลย
มันจะแตกของปุ่น เขานี่ไม่ได้นี่เขาจะฮักเข้าในอย่างเก่า เขาต้องเบี่ยงพยายามเบี่ยงขวาสีออก
แล้วก็เวลาแมคโครขุดว่าจะขุดตั้งเบียงหรือตั้งไปตั้งที่เขาไป
กะเดี๋ยวผมดูเลยพวกนี้จริงกำว่าไฟมาถึงไหนจะได้อะไรทำไมครับถ้ามันไปได้ก็ ไปทางเนี้ย
เพราะว่าถ้าเขาเบียงไปหาตั้งปุ่นก็มันก็กินพื้นที่ไปทางไหน
นั่นครับ
เสียพื้นที่ไปแฮม
ถ้าไปเส้นนี้ครับผมย้อนไปเก่า
เส้นตะกี้ก่ะ
ฮะ
เส้นตะกี้จะไปหิมที่เขาเข้ามานะ
ครับ
ติดเส้นนั้นนะ มันจะขาดกันประมาณสัก30 เมตรนะกัน
แต่นี่ก็เริ่มเข้าไปหาเส้นเก่าเขาต้องไป
เป็นเนี้ย
ต้องเบียงมาทางขวามือล่ะ
ครับ
เบี่ยงมาทางขวา ทางขวาทางขวา
โอ้โหเขาหย่ำมันได้
มันต้องเคาะถึงที่เนี่ยมันจะเข้ามันหนังเลยนะ
ไม่ออกแล้วนี่เนาะ
ว่า
เออ มันเจงานบอมนะบอกไว้ก่อนแม่โคอ่ะ
โค้น่ะ
ถ้ามันเข้ามาน่ะ มันเป็นเหลี่ยมเนี่ยนะ
เดี๋ยวให้เปิ้นได้ร้องกัน
ฮะ
เดี๋ยวให้เปิ้นได้ร้องกันเดี๋ยวเปิ้นดึงหู
เนี่ยไปลองข้างหน้าไปก่อนเถอะว่าน่ะคือปลาบอลนั่นเลย
เออ
เดินขวาครับ
ก็ยังพอห้องหลงนั่นน่ะ กับปามมามันสุดสกรรมโล ห้องหลงอ่ะจำเป็นต้องถอยอ่ะตอนแรกจะคุดเข้าน่ะ จำเป็นต้องถอยอ่ะ
ทหารในทหารได้ละ
เออ
หัว
อันนั้นงบทหารมันก็ที่คุดรอบแรกอ่ะ